เหมือนเหตุการณ์นี้มันหายไปนานเลยนะ คือแบบว่า
ใช่
Tsunami Protector Vision ไอ
Vision ไอวี
วี เราไม่ขายอ่าเราไม่ขายตัวเริ่มไง
แต่สี่ร้อยไม่ เออ
เราไปขายแบบแต่ว่ามัน ไอ ห้า สิบสี่ สี่ร้อยไง
เดา
เดาเหรอ อ่ะลองเดาอ่ะ
สามหมื่นห้า
ให้เราก็ถ่ายแม่นกันเนาะ เครื่องนี้ลูกค้าจัดไปในราคาเท่มากเครื่องนี้สวัสดีทุกคนด้วยครับ วันนี้พามาประกอบคอมหุยมันเหมือนเหตุการณ์นี้มันหายไปนานเลยนะ
มัน
คือแบบว่าคลิปที่เราถ่ายประกอบคอมเนี่ยเหมือนไม่ได้ถ่ายมาหลายวันแล้วอะ
ใช่ อืม
มันไม่ได้เหมือนมันไม่ได้ถ่ายมาหลายวันแล้วนะฮะไปทำเราไปทำอย่างอื่นคอนเทนต์เกิดใหม่คอมระยำ
อืม
นี่เพิ่งถ่ายเสร็จไปเลยนะฮะเดี๋ยววันนี้พามาดูว่าเราจะประกอบสเปคอะไรกันแล้วทำไมเครื่องนี้ถึงได้มาเป็นเครื่องถ่ายทุกคนได้ดูกันนะครับเดี๋ยวมาดูก่อนว่าเครื่องนี้มีอะไรก่อนที่จะให้ดูราคานะครับเพราะว่าราคากำลังเดินทางมาคือตอนนี้ยังไม่รู้ราคาว่ามันราคาเท่าไหร่อันดับแรกเดี๋ยวเรามาดูแผ่นรองเมาส์กันก่อนนะ <laughs> แผ่นรองเมาส์นี่ได้ไปฟรีนะเออนะฮะจากแบรนด์นับโวนะฮะเป็นแผ่นใหญ่แบบนี้เลยมีไม่กี่ร้านนะที่แถมแผ่นรองแผ่นใหญ่แบบนี้ให้ไปฟรีๆแล้วจากแบรนด์นับโวลายสวยๆแบบนี้ด้วยนะฮะเดี๋ยวมาดูว่ามีอะไรกันบ้างนี่คือเคสอ่ะนี่คือเคสของเรานะครับเห็นแล้วรู้เลยไหมว่ามันคือเคสจากแบรนด์อะไรรู้เลย
อ่าฮะ อืมรู้เลย
อ่าเก่ง
ที่สุด
รุ่นอะไร
Protector Vision ไอวี
Tsunami Protector Vision ไอ วี นะฮะ
Yes
นี่มันก็เขียนไว้กับกล่องเลย
เออ
<laughs> เดี๋ยวมาดูว่า Protector Vision ไอ วี หรือเคสทรงตู้ปลาตัวนี้นะครับจะประกอบใส่สเปคอะไรไปบ้างต้องบอกว่าเป็น ซี พี ยู ที่เคยขายหรือยังแต่ว่า
เคย สิบสี่ห้าร้อยเคย
ตัวนี้ อ่าใช่เราไม่ขายอ่าเราไม่ขายตัวเริ่มไง
แต่สี่ร้อยไม่ เออ
เราไปขายแบบสิบสี่ ห้าร้อย
อืม
ไอ เจ็ด สิบสี่ เจ็ดร้อย ไอ เก้า สิบสี่ เก้า อะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าตัวนี้ ไอ ห้า สิบสี่ สี่ร้อย
อ่าฮะ
มันคือ ซี พี ยู Gen สิบสี่ นะครับเป็น Intel ไอ ห้า สิบสี่ สี่ร้อย
อือฮึ
ที่ไม่มี F นะฮะไม่มี F ต่อท้ายแพงกว่าหรือถูกกว่าแพงกว่าใช่แล้วนะฮะถ้าไม่มี F ต่อท้ายราคาจะแพงกว่าประมาณ หนึ่งพัน ถึง หนึ่งพันสองร้อย บาทแล้วแต่รุ่นนะครับ
นิดหน่อย
ซึ่งอ่ามันจะต่างกันตรงที่ตัว ซี พี ยู เนี่ยเขาจะมีกราฟิกมาให้ใช้ก็คือเป็นตัว Intel Graphics ที่เราจะสามารถหลักๆคือสามารถเอามายิง stream ได้ก็คือตัว
อืม
Quick Sync นะครับที่เอามาใช้ในการยิง stream โดยที่ไม่ต้องไปพึ่งประสิทธิภาพของตัว ซี พี ยู หลักหรือการ์ดจอที่เวลาเราเล่นเกมอะไรเงี้ยตัว ซี พี ยู กับการ์ดจอจะได้เอาไป เล่นเกมได้อย่างเต็มที่นั่นเองนะครับ
อ่า
ตัว Quick Sync ก็ทำหน้าที่ยิง stream ไปตั้งห่างเลยนะครับ หรือกรณีอีกอย่างหนึ่งคือต่อจอเยอะ อย่างเช่นสมมติว่าการ์ดจอเนี่ยต่อไป สี่ จอแล้วไม่พอก็มาต่อที่ on board เพิ่มได้อ่าก็ใช้ตัว In อ่า Intel Graphics ที่มีมาให้เนี่ยต่อ on board เพิ่มจอไปได้ สมมุติว่าบอร์ดที่เราใช้เนี่ยมีให้ต่อ เอช ดี เอ็ม ไอ หนึ่ง พอร์ต Display Port หนึ่ง พอร์ตนะฮะ ก็เท่ากับว่าเราจะต่อเพิ่มได้อีก สอง จอ
อือฮึ
นะครับ แต่ว่าถ้ามี F ต่อท้ายเนี่ยก็จะไม่สามารถใช้ได้
อือฮึ
อ่า นั่นเองนะฮะ นี่คือ CPU ที่จะใช้เครื่องนี้ของเรานะครับ ก็จะเป็น CPU ที่มีกี่ core กี่ thread สิบ core สิบหก thread เท่าเดิม ไอ ห้าสิบสาม สี่ร้อย หรือ สี่ร้อย เอฟ เนี่ยก็จะมี สิบ core สิบหก thread ไอ ห้าสิบสี่ สี่ร้อย หรือ สี่ร้อย เอฟ ก็มีเท่ากันนะครับ แต่ว่าก็จะต่างกันตรงที่base clock แล้วก็ Turbo Boost สูงสุดที่ทำได้ที่เพิ่มขึ้นมานั่นเองนะครับ อ่ะ ไอ ห้า Gen สิบสี่ เป็นซ็อกเก็ตเดิมก็คือเป็นซ็อกเก็ต หนึ่งพันเจ็ดร้อย นะครับ ตัวการ์ดจอนี่เห็นกันไปแล้วเนาะก็ยืนถ่ายกันตรงนี้แหละนะครับ เป็นตัว สี่ศูนย์หกศูนย์ Ti แปด จิกนะครับ จาก Inno ทรี ดี ตัวนี้แรงไหมแรงกว่า สี่ศูนย์หกศูนย์
แน่นอน
แน่นอน มีอะไรพิเศษไหม
อืม
ถ้าจะให้พิเศษก็ไปเอา สี่ศูนย์เจ็ดศูนย์
<laughs>
<laughs> เอ็ม ดอท ทู นะครับ เป็นตัว ห้าร้อยสิบสอง กิกจากแบรนด์ Apacer Read speed สามพันห้าร้อย เลยนะตัวนี้นะครับ เป็น Gen สามคูณสี่ แรม สิบหก กิก ดี ดี อาร์ โฟร์ bus สามพันสองร้อย แบรนด์ Klevv นะครับ แบรนด์ Klevv นี่คือเป็นตัว Klevv Bolt X
Yes.
อ่าแบรนด์เนี่ยก็ทำตลาดมานานแล้วนะ เผื่อใครที่เพิ่งเคยเห็นนะ จริงๆมันก็อยู่ขายตามห้างตามอะไรมานานแล้วแต่ว่าตอนนั้นมันอาจจะเป็นแบบตัวแพงมั้ง หมายถึงว่ายังไม่ค่อยมีตัวธรรมดาแบบนี้ให้ใช้ อาจจะเป็นตัว อาร์ จี บี เป็นตัวอะไรเงี้ยที่สูงๆหน่อยราคาแพงหน่อยอะไรเงี้ย แต่ตอนนี้ก็มาอยู่ในราคาที่ทั่วๆไปคอมสเปคทั่วๆไปอย่างเงี้ยสามารถซื้อใช้ได้แล้วนะครับ ราคาพันกว่าบาทพันพันห้าอะไรเงี้ย เดี๋ยวมาดูตัว เอช หกหนึ่งศูนย์ เอ็ม
อืม
ตัวบอร์ดนะฮะมอนิเอ่อตัว motherboard เป็นตัว Pro เอช หก ศูนย์ เอ็ม E ดี ดี อาร์ โฟร์ จาก MSI นะครับโอ้โหธรรมดามาก เฮ้ย ราคาแสดงว่าเครื่องนี้ถ้าอุ้ย
ไม่น่าจะราคาสูง
แต่ว่ามัน ไอ ห้าสิบสี่ สี่ร้อยไง
เดา
เดาเหรอ อ่ะ ลองเดาอ่ะ
สามหมื่นห้า
อืม พี่ก็ว่าประมาณนั้น
<laughs>
Power เจ็ดร้อยห้าสิบ วัตต์ แปดสิบ plus Montech นะฮะ
อ่าฮะ
แล้วก็เคส Tsunami Protector Vision ไอ วี หรือว่าเราเรียกกันว่าตู้ปลาสี่
อ่าค่ะ
อ่าสีขาว
หมดละ
ซึ่งมันแบบ clean สวย clean มากนะครับ มีพัดลม เอ อาร์ จี บี มาให้ สี่ตัว
สี่ตัวเลยเหรอ
อ่าหลัง หนึ่ง บน สาม นะครับ ด้านหลังหนึ่งตัวบน
อ๋อ
สาม ตัวนะครับ ก็จะเป็นเคสทรงตู้ปลาแบบ clean clean นะครับ ใครที่ชอบเคสตู้ปลาที่มีลักษณะเรียบเรียบง่ายๆ ก็ลองดูเป็นตัวนี้ ราคาไม่ได้แพงมากด้วย รู้สึกจะเพิ่มมาจากเคสปกติทั่วไปประมาณ หนึ่งพัน บาท อ่ะ อยากรู้ราคาไหม ราคาเขาส่งมาหรือยัง
One hour later.
ราคามาแล้ว ให้เราก็ถ่ายแม่นกันเนาะ
สุดสุด
คือแบบว่าเกือบเป๊ะอะ
อ่า
เครื่องนี้ลูกค้าจัดไปในราคา สามหมื่นสี่พั พันเจ็ดร้อยเก้าสิบ บาท
อ่า
นะฮะใครที่อยากจะตามเดี๋ยวมาตัดสินใจหลังจากประกอบเสร็จแล้วกัน
อ่าฮะ
ว่าเออมันสวยมันคุ้มค่ากับการที่จะประกอบสเปคนี้แล้วก็ใส่เคสตัวนี้หรือเปล่าเพราะว่าถ้าสมมุติว่าใส่เคสธรรมดาราคามันก็ถูกลงกว่านี้ประมาณพันหนึ่งนะจำราคาไม่ค่อยได้ใครที่ยังไงเดี๋ยว inbox มาสอบถามเพิ่มเติมเอาแล้วกันนะฮะก็จะเป็นสเปคที่ธรรมดาเลยอ่ะอ่านะฮะ power เจ็ดร้อยแปดสิบ พัท เอช หกหนึ่งศูนย์ เอ็ม มันจะว่ามันธรรมดาธรรมดาเกินไปด้วยซ้ำไอ ห้าสิบสี่ สี่ร้อยใส่ เอช หกหนึ่งศูนย์ เอ็ม ใส่ได้ใส่ได้แต่ว่าก็ถ้ามีงบอีกหน่อยก็อาจจะไปใส่บอร์ด B ใส่อะไรเงี้ยก็จะ work กว่านะฮะ สี่ศูนย์หกศูนย์ Ti อ่ะแรงแรงอันนี้ตัวแรงอันนี้ก็แรงนะฮะก็ถือว่าอันนี้อยู่แต่ว่าถ้าถ้าอนาคตอ่ะมีงบอีกอ่ะก็โอ้ยใส่ใส่ สี่ศูนย์แปดศูนย์ ก็ไหวอ่ะอ่ะ ไอ ห้าสิบสี่ สี่ร้อย สี่ศูนย์แปดศูนย์ ก็ยังไหวอ่ะอ่ะนะครับแต่ว่าก็อู้ สี่ศูนย์แปดศูนย์ ก็แค่การ์ดจอก็แพงกว่าเครื่องนี้แล้วอ่ะนะอันนี้ก็แล้วแต่งบนะครับอ่ะถือว่าเป็นสเปคอีกหนึ่งตัวที่ work ไม่มีอะไรมากเป็นสเปคที่ไม่มีอะไรมากแต่ว่าคุ้มเพราะว่า performance ของเครื่องดีนะฮะโดดเด่นไปด้วยตัว ซี พี ยู ไปดูประกอบกัน
อืม
ไป ลองยอมดูไม่ได้ดูนะมีภาพ เครื่องนี้เลยนะรู้สึกมาแจกนะคือสาม แค่ คืออะไรดูดูดูสิ เฮีย เท่มากเครื่องนี้ เสร็จเรียบร้อยนะฮะเครื่องนี้เกือบ ห้าหมื่น เป็นไงดูไม่มีอะไรเลยนะคือลองเข้าเอ่อลองเข้ามาดูภายในเครื่องใกล้ๆอ่ะคือแบบดูโล่งๆชิลๆสบายๆเรียบๆง่ายๆคือไม่มีอะไรเลย ซี พี ยู ก็ซิงค์เดิมการ์ดจอเคสปกติไม่มีพัดลมอะไรเพิ่มเติมมีแค่พัดลมเคสหนึ่ง สอง สามแล้วก็สี่ด้านหลังแค่นั้นเลยนะในเคสตัวนี้เกือบ ห้าหมื่น นะฮะเกือบได้มอไซค์คันหนึ่งอะนะแต่มอไซค์ก็เอามาใช้งานได้แบบแบบคอมไม่ได้ไงเออนะฮะเครื่องนี้มีอะไรบ้างนะฮะมีใครจำได้ไหมอันนี้มาอีกวันหนึ่งนะเปลี่ยนชุดแล้วเพราะว่าวันนั้นที่ถ่ายก็คือช่างประกอบเสร็จตอนเย็นแล้วมันส่งไม่ทันนะครับเครื่องนี้ก็เดี๋ยวจะส่งวันนี้แหละนะครับมีอะไรบ้าง ซี พี ยู นี่จำได้เลยนะครับเป็น ไอ ห้า สิบสี่ สี่ร้อย นะครับเป็น ไอ ห้า สิบสี่ สี่ร้อย แล้วก็มีตัวการ์ดจอเป็น สี่ศูนย์หกศูนย์ Ti แปด จิก INNO ทรี ดี มีบอร์ด เอช หกหนึ่งศูนย์ เอ็ม มี Ram สิบหก กิกนะครับมี M.two ห้าร้อยสิบสอง กิก มี Power เจ็ดร้อยห้าสิบ วัตต์ แปดสิบ plus Montech แล้วก็มี Case Protector Vision IV นะครับ กี่บาทนะเกือบ ห้าหมื่น หรือเกือบ สี่หมื่น นะเออนั่นแหละราคาตามที่เปิดคลิปไปอะนะฮะ <laughs> แต่ว่าลูกค้าได้โค้ดส่วนลด สามพัน แสดงว่าเครื่องนี้เกือบ สี่หมื่น ไม่ถึงไม่ใช่ ห้าหมื่น ก็ยังว่า ห้าหมื่น ทำไมมันแพงจังวะก็คือเครื่องนี้ ลูกค้ากดมาผ่าน Shopee นะครับโดยจะมีสเปคก็ตามที่บอกไปแหละแล้วก็ราคาใน Shopee เนี่ยมันจะอยู่ที่ สามหมื่นหกพันแปดร้อยเก้าสิบ แต่ว่าราคาเนี่ยยังไม่รวมเคสเคสเนี่ยมันแพงขึ้นพันหนึ่งมันจะเป็น สามเจ็ดแปดเก้าศูนย์ ถ้าถ้าบวกเคสแล้วนะครับแต่ว่าต้องบอกว่าใน Shopee เนี่ยมันจะราคาสูงกว่าปกติอยู่หน่อยนะแต่ว่าอันเนี้ยลูกค้ากดโค้ดส่วนลดมา สามพัน มันน่าจะเป็นโค้ดที่ลดอ่ะนี่มันมันจะเป็นโค้ดตัวนี้ที่ลูกค้ากดมาเป็นโค้ดตัวนี้ส่วนลด สิบห้าเปอร์เซ็นต์ สูงสุด สามพัน บาทอ่าหมื่นหนึ่งมันจะลด หนึ่งพันห้าร้อย ก็เท่ากับว่าหมื่นหนึ่งลด หนึ่งพันห้าร้อย สองหมื่นก็จะลด สามพัน อ่ามากกว่า สองหมื่น ก็จะลด สามพัน อ่ะเครื่องนี้ลูกค้าซื้อมา สามหมื่น กว่ามันก็ต้องลด สามพัน แน่ๆใช่ไหมล่ะก็จะเหลือประมาณนั้นแหละแต่ว่าก็ก็เรายังไม่พูดถึงโค้ดแล้วกันเพราะว่าโค้ดเนี่ยมันก็ไม่ได้มีตลอดอยู่แล้วเนาะข้อดีของการซื้อผ่าน Shopee คืออะไรคือสามารถผ่อน ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ได้อ่าใช้บัตรเครดิตก็ได้หรือว่าใครมีเครดิตของ Shopee เอส Pay ก็สามารถผ่อน ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ได้เหมือนกันนะครับอันนี้จำนวนเดือนก็ขึ้นอยู่กับว่าจะผ่อนเท่าไหร่เลยนะแล้วก็แล้วแต่โปรโมชั่นของแต่ละท่านของแต่ละบัตรของแต่ละบุคคลด้วยนะครับแต่ส่วนมากก็จะเป็น ศูนย์เปอร์เซ็นต์ สิบ เดือนนะครับแต่ราคาก็ต้องเรียนตามตรงว่ามันจะมีค่าแพลตฟอร์มนะครับค่าค่าธรรมเนียมนู่นนี่นั่นที่ทำให้ราคาบนแพลตฟอร์มอาจจะสูงกว่าราคาซื้อปกตินั่นเองนะครับเครื่องนี้ก็จบไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับเอาราคาคร่าวๆก็อยู่ประมาณสามสิบเจ็ดนั่นแหละราคาที่บอกไปตอนต้นนะครับก็เป็นราคาที่ลูกค้าซื้อไปเลยนะครับซึ่งใครที่อยากจัดตามแบบเครื่องนี้นะครับก็ทักมาได้เลยอยากปรับเปลี่ยนเพิ่มเติมตรงไหนหรือว่าไม่เข้าใจตรงไหนนะครับอยากได้ราคาที่ชัดเจนกว่านี้อยากได้ละเอียดสเปคเป็นลายลักษณ์อักษรก็ inbox ขอมากันได้นะครับถ้าใครชอบนะถ้าใครชอบแบบนี้แสดงว่าต้องชอบความเรียบเรียบเรียบง่ายๆไม่ไม่มีอะไรมากไม่รกไม่แน่นนะครับโล่งๆ clean clean นะครับก็ตัวนี้น่าจะเป็นทางเลือกของของคนประเภทแบบนี้นะครับซึ่งก็ส่วนตัวก็มองว่ามันสวยไปอีกแบบนะอ่ะเปลี่ยนไฟได้นะอันนี้เปลี่ยนไฟแบบนี้นี่สวยมากมีหลายโหมด มันจะเปลี่ยนได้เฉพาะแค่หน้าเคสนะฮะตัวพัดลมไม่เปลี่ยนซึ่งไอ้ไฟที่กระพริบอยู่เนี่ยมันจะกับไฟมันจะขึ้นตามเสียงนะไฟจะขึ้นตามเสียงยกตัวอย่าง เสียงดังก็จะขึ้นเยอะเสียงเบาก็จะขึ้นน้อยอันนี้แล้วแต่โหมดมีหลายโหมดนี่ แต่ชอบโหมดที่มันมีไอ้เด้งๆขึ้นไปเนี่ยแล้วตกลงมา เนี่ย อ่าประมาณนี้เลยนะครับใครที่อยากจะตามทักมาได้เลยฝากกดติดตาม BONMECOM ทู ไว้ทุกช่องทางด้วยวันนี้ลากันไปก่อนกับ BONMECOM ทู จัดให้ผม